สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พี่แบมสิพามาเก็บเห็ดเด้อจ้า
อืม
อ้าวเนี่ยเจอแล้วนะจ๊ะเห็ดมันปู
นะ ก็เก็บ
เนี่ยจ้า โอ้ย
อืม อันนี้เล็กไปรอให้โตก่อน
มาเก็บกับน้อง น้องดาพามา เนี่ยจ้ะ มามาเก็บเอากันจ่อๆเลยเนาะ
อืม เนี่ย เนี่ย แต่อันนี้มันแก่
อันนั้นแก่ไปใช่ไหม
ใช่อันนี้มันเหี่ยวแก่แล้วแต่มันก็กินได้นะกินได้
เออ
เนี่ย
หนูไม่เอาถุงมาใส่นะหนู
โอ้ยอันนั้นมันเล็กไปปล่อยไว้ให้มันโตก่อน
มันก็มันก็มันก็ไม่มีแบบว่าเป็นบานๆเหมือน ประเทศอื่นเนาะ โอ้ยเจอแล้วเนี่ยเนี่ย
คนมาเก็บเยอะ
เพราะว่าคนเข้ามาเก็บเยอะกันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอามีดตัดเลยเหรอคุณ
จ้าดาต้องใช้มีดตัดแล้วมันจะได้ไม่เลอะไง
อ๋อ
ดาจะเนี่ยเช็ดไปในตัวมันจะได้ไม่
นี่จ้ะทุกคนจ๋ามันก็มีอยู่นะแต่เขายังเล็กอยู่เนาะ ปล่อยให้เขา
จะอยู่อย่างเงี้ย
เจอแล้วจ้ะ
อืม เก็บเห็ดต้องใช้มีด เพราะเห็นไหมมันจะได้ไม่สกปรก
ไม่เลอะใช่ไหม
ใช่
อืม
เวลาเราทำความสะอาดก็ง่ายขึ้น
มือถือกล้องแล้วก็มือเก็บเห็ด ซ้ำนี่น้องก็บ่ให้เก็บเด้อจ้าน้องบอกว่ามันน้อยอยู่ เออพี่แบมก็เชื่อน้องจ้ะเนาะถ้าเก็บไปหมดคนอื่นก็ไม่ได้เก็บเนาะว่าบ่จ้ะ เนี่ยเจออีกแล้วจ้าทุกคนจ้า
อืม อันนี้เก็บไป
เขาเอามีดมาตัดสะอาดสะอ้านดีเนาะ
จ้า เนี่ยแหละเวลาดาเก็บเก็บอย่างเงี้ยมัน
โอ้ก็ขอบคุณน้องที่พามา
เราก็ไม่ ไม่น่ะ ถ้าเราเห็นเราก็ใจเย็นๆเราก็นั่น
เนาะ
อืม นะอันนี้ก็ปล่อยไปมันเล็กไป
มันเล็กก็ไม่เอาเนาะ
จ้ะ เอาไหม
เอา
ต้องตาดีๆ
โอ้อันนี้สวยเนาะ
อืม
มาแป๊บเดียวก็ได้พอปนอยู่เด้อจ้ะ ถ้าจะกินผู้เดียวเนาะ ว่าไหม
จ้ะ
เห็ดนี้ป่นแสบเด้อจ้ะป่นให้ซุปไหมล่ะบ่แม่นป่น
พอได้อยู่ เนาะซุป
ซุปแซ่บ
นกผัดกะเพรา
ผัดกะเพราบ่
<laughs> จ้ะ
โอ้
มันต้องใจเย็นๆดูเห็ดอันนี้นะ ใจร้อนไม่ได้
มันก็มีคู่เหมือนอยู่นะจ๊ะทุกคนจ๋า
อ่าเนี่ย
ระวังให้ดีๆ
อันนี้ไม่ใช่อย่างเงี้ยไม่ใช่
เออ อันเนี้ยก็ไม่ใช่เนี่ย
จ้ะ
ต้องเป็นสีเหลืองเนาะ
มันต้องเป็นสีเหลืองนวล
เหมือนทองเลยแหละ พอเอาไปล้างอะเนาะ
จ้ะคล้ายๆทองนั่นแหละ
เขาบอกว่าถ้าเจอเห็ดนี้ป่าไหนก็แสดงว่าเจอทองเนาะ เหมือนได้เจอทองเลยเขาบอก
อืม
เพราะมันแพงอร่อยด้วย
เนาะ
เห็นคนแดนเขาว่านะ คนเดนมาร์กเขาบอก
คนเดนมาร์กเอาไปทำซอส
ซอสเหมือน หอยนางรมบ้านเราอะเนาะ
จ้ะ เนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่
มันมีคู่เหมือนเขาเยอะเนาะ
จ้ะ อันนี้เห็ดอะไร
อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จัก ไอเนี่ยเนี่ยนะนี่ เห็นไหมอองตองเนี่ยระวัง
โอ้ย อองตองแองแตง
น่ะ เวลาเก็บดาจะเก็บอย่างนี้แหละ เป็นคน เก็บแบบใจเย็นๆค่อยๆ
ไม่มีไอ้นั่นเนาะไม่มีแปรงเนาะ
เขี่ยออก
เราไม่ได้เอาแปรงมา
จ้ะ
พี่แบบไม่ได้เอาแปรงมา แปรงอยู่ในอีกตะกร้าหนึ่ง โอ้ อันนี้สวย
จะเด็ดก็ได้ มาแล้วก็ไอ้นี่เอา ดาจะเก็บออกหมด เพราะว่ามัน มันจะได้ไม่เลอะในเนี่ย แล้วมันก็สะอาด
อืมใจเย็นๆเนาะ มาคนเดียวก็ใจเย็นเอาเนาะ
จ้ะ เพราะว่าถ้าเราเอาดินไปแล้วมันจะเปื้อนเยอะแล้วมันล้างยาก
เนาะล้างก็ลำบากเสียเวลา
ใช่ ต้องใจเย็นๆดูเห็ด
เนี่ยมาแป๊บเดียวเลยจ้ะทุกคนจ๋า
นี่ นะนะอุ้ยอันนี้ใหญ่สวย
โอ้ย อันนี้ อันนี้เจอแล้ว เจอแล้วดอกใหญ่ อู้ย เดี๋ยวหนูพี่ถ่ายรูปก่อน จอน อ่ะ โอ้ย
เนี่ยก็ปัดให้มันสะอาดมันเวลาเรา จะกิน
ถ้าเราไม่ เฮาบกึงไอ้โตมัน มันก็ มันก็เกิดขึ้นใหม่ใช่ไหมหนู
จ้ะ ดามาคนเดียวดาก็จะเก็บไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
เนาะ ขนาดว่ารีบนะเนี่ย นางว่านางรีบนะเนี่ย นางเห็นเห็นนางก็เก็บ
อืม นั่นเวลาเราทำความสะอาดเราก็ไปแปรงอีกรอบหนึ่ง
อืม ใช่
เออวันนี้แตกแล้วต้องเอา
อันน้อยๆเข้ากับโบเก็บด้วยจ้ะ เก็บไว้วันหลังให้คนอื่นมาเก็บมั่งเนาะ
จ้ะ
อืม มาแป๊บเดียวก็ได้พอซุปนะจ๊ะทุกคนจ๋า
อืม ก็เล็กอยู่พี่แต่ มันเล็ก
ไม่ต้องเอามันปล่อยทิ้งไว้ เอาไว้วันหลังมาเก็บหนูมาเก็บ พี่มาถ่ายคลิปพี่ก็พอแล้ว ไม่มาแล้ว
<laughs>
ทำงานเนาะหนูเนาะ
จ้ะ
ก็เฮ็ดงานเนาะ
อืม จ้ะ น่ะมันก็เล็ก
น้ำผ้าหมน
เพราะว่ามันขึ้นช้าเห็ดไอเนี่ยมันโตช้าเนี่ยเล็ก
โอ้หนูเต็มเลย
เออมันเล็กอืมพอมันโดนฝนเนี่ย
อืม
มันโดนฝนโดนแดดมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนั่นแหละ
อย่าเหยียบ หนู หนูเนี่ยหนู
จ้ะ มันขึ้นเยอะนี่แหละช่วง
ถ้า ถ้ามาเก็บคนเดียวน่ะ พอกินเนาะ
จ้ะ
ว่าบ่
จ้ะพอกินอยู่
อืม
นี่คนเขามาเก็บเรื่อยๆแล้วอืม อืม มันเล็กๆมันขึ้นใหม่ บางทีตามนี่มันก็ขึ้นนะ ตามร่องอันเนี้ย
อืม
เลยใจเย็นๆเก็บเห็ดอันเนี้ย มันก็พอเก็บกินคนเดียวอ่ะตอนเนี้ย
ย่าเนี่ยซ้ำนี่พี่ก็พ่อปนแล้วเนี่ย
จ้ะ
พอซุปแล้วหนู
จ้ะ
เอาไปซุปกับ
ที่ดูฝั่งโน้นที่ดูริมนั้นแล้วก็ตรงพื้นที่ที่เดินอ่ะมันก็ขึ้นนะ
เก็บเลย
มันก็เล็กอยู่นะ
จ้ะเล็กอยู่ปล่อยมัน
ปล่อยไว้เถอะนะ
อย่าเอามันเลยสงสารมัน เห็ดอะไรเนาะนี่
อันนั้นไม่รู้ ตาไม่รู้จักไม่กล้าเก็บ
บัว ต้อง
ตรงนั้นคนก็เพิ่งเก็บไปนะนะคนนั้นเลยเก็บ
เหรอ รู้คือตาดีแท้หนู ขนาดเรามาเอาทีหลังเขาเราก็ยังได้เนาะ
จ้ะ
ว่าบ่
จ้ะคนมาเก็บเรื่อย
อ๋อมันขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ๆจ้ะ
หนูถ้ามันแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยมันขึ้นไหม
มันต้องมีฝนมีแดดมันจะขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นี่แหละ
อ๋อ
อืม
ถ้าว่าไม่ห้อยก้นเก็บแล้วก็คงสิ
จะลองลองดู
เดี๋ยวพี่จะเดินเข้าไปใช่ไหม
ลงมุมนะ แต่ฝั่งนี้มันจะขึ้นริมเยอะพี่แบม
ฝั่งนี้เหรอ
ถนนอ่ะมันจะขึ้น
หนูข้างในมันมีมันมีเห็ดไอ้นั่นไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ข้านไหม ไม่เคยเข้ามาใช่ไหมป่าเนี้ย
หนูไม่หนูไม่ค่อยมีเวลามาเก็บเพราะคน
ไม่ตอนที่หนูไปเก็บที่ลงเฟซสมัยก่อนนะหนูเก็บตรงไหน
อันนั้น
ไป
ก็เก็บตรงนู้นมั่งแล้วก็มันมีอยู่ข้างหนึ่งไฟป่า ไฟป่าที่เด็ก
ไปปะขี้เบกเหรอ
จ้ะ ตรงนั้นหนูไปแค่ครั้งเดียวก็แค่นั้นแล้วก็ไม่ไปอีกเลย
หนูหนูหนูรู้จักที่ทางไหม
ก็ในป่าทางไปที่เบกนั่นแหละเห็นป่าก็ลงเลย
เออ
พอหนูไปครั้งเดียว
แต่ แต่หนูมีเวลาหาใช่ไหม มันต้องมีเวลาเนาะเก็บเห็ดเนาะ
จ้าแล้วด้านเหนื่อยนู่นอ่ะอองตองเล็กๆนู่นเล็ก
เอิญอองตอง
ๆ ดูซิเผื่อมีอันใหญ่
ไม่มีหรอกหนูเก็บไปแล้วล่ะ โอ้ยจริงด้วยเขาลอยเขาเก็บอ่ะหนู
จ้า
ลอยเขาเก็บนะ
จ้า
แต่มันเกิดช้าใช่ไหมเห็ดเนี่ย
มันน้อยๆ เห็นไหม ใช้เล็บจิกเอาก็ได้ อันนั้นเล็กไปหน่อย
อืม ปล่อยให้เขาขึ้น พอแล้วมั้ง
พอแล้วเหรอ ทางนู้นแหละเริ่ม เอ่อกำลังจะมี
ขนาดรอยคนเก็บไปเยอะแล้วเนาะ เรามาทีหลังเราก็ยังได้
เขาก็มาเก็บเรื่อยๆ อืม แต่เราเก็บเห็ด
เขาก็ดีเหมือนกันนะ เขาก็เหมือนเราแหละ เขาก็เนี่ยหนูดอกหนึ่ง เขาก็เก็บไว้ให้เราเนาะ
จ้ะ
เราเหมือนเราเหมือนเขาแหละเนาะ
จ้ะ
เก็บไว้ให้เพื่อนอย่างเงี้ย ไม่อันไหนเล็กเราก็ไม่ต้องเอามัน ไม่ใช่เอาไปหมดคนอื่นไม่ได้เลย
นู่นนู่นนู่น นู่นอ่องตอง เห็นไหม
บ่ บ่เห็น
อันนี้ดอกใหญ่เลย
ใส่อองตอง
อืม
โอ้ย
เนี่ย
ก็ตาดีแท้ อู้ยอันนี้ อองตองสีหน้านวลบ่
เป็นพวกเลย
อู้ยแต่มันมันจะไม่แก่ไปเหรออ๋อ
ไม่แก่ไม่แก่ เห็ดอันนี้ กินได้ ไม่แก่ค่ะ เห็นไหมเยอะมาก ต้องใจเย็นๆเนี่ย เจออย่างเงี้ย นะมาให้ขึ้นเป็นพวกอยู่ใต้
โอ้ดอกนั้นสวยงามแท้
งามเนาะ เนี่ยต้องใจเย็นๆเก็บเห็ด ค่อยๆมอง ต้นมันงามงาม น่ะ น่ะ ต้น ใหญ่
โอ้ย
เกือบเท่านิ้วโป้งเลยค่ะ เกือบเท่านิ้วเลยต้นมัน
อืม
น่ะ ต้องใจเย็นน่ะ ดาไม่มีคนเราก็ใจเย็นๆเรา ไม่ต้องรีบ มันไม่ได้ไปไหนหรอก อืม ต้นงามงามเนี่ย
อย่า
โอ้ย
อะไรหนู กิ้งกือบ่
บ
ถ้า
ยานทาก
พี่ก็กลัวนะ วันนั้นไปกับอีลา
มันอาจจะเป็นต้นมันก็ได้แบบนิ่มๆ
เนาะกลัวใช่ไหม
เออจริงๆด้วยมันอยู่ในนี่จริงด้วย
บางทีก็ขยงนะหนู โอ้ยอย่าเอามันเลย
เอานั่นแหละ ได้แค่เนี้ย
โอ้สวย
พอทาสมันก็ชอบไง
เราเรามั่งเขามั่งเนาะ
จ้ะ
ถ้าอยู่ใกล้เนาะเดี๋ยวจะซุปให้กิน
โอ้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยมาเก็บไหมน่ะเห็นไหมหอยมันกิน
อืม
เห็นไอ้น่ะหอยทากมากิน เนี่ยขึ้นมาแล้วพี่แบม เห็นบ่
อืม
นั่นหอยทาก เปลือเธอเลย
อ๋อ
มาแย่งอาหาร <laughs> มาแย่งอาหาร
เขามา อืมคนเราไปแย่งเขาเขาแย่งเรา ป้าดดอกข้างหลังหนูสวยมาก
อืม จ้ะ
หนู
จ้ะใจเย็นๆดูมันออกมาแล้ว
อองตองอยู่
โกรธแล้ว ตาเก็บนะตาเก็บกินหมด นะ
หนูอะนะ
อืมเนี่ยอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นหนูนะ แต่ก่อนพี่ไม่กินนะหนู
อืม
พี่ก็คอแข็งนะเชื่อไหมเห็นพี่ขี้เหร่ๆอย่างนี้
จ้ะ
แต่เอ๊ะก็เลยโอ้คนอื่นเขายังกินวะ
อืม
แท็กกับหลังหัน นี่ดอกนี้สวยมาก
อืม
เนี่ย เหลืองมากกันเนี่ยถ้ามันอยู่ถ้ามันมีแสงแดด มันก็จะเหลืองเนาะ
จ้ะ
โอ้ยบางทุกท่านผู้ชมจ๋ามาแป๊บเดียว โอ้ยเหลืองอลาม อองตองอยู่โอ้ยหญ้า โอ้ยพี่แบมมือหนึ่งก็ถือกล่อง มือหนึ่งก็เก็บเนาะ
อืมดินเข้า อืมอืม
พี่เอามือเก็บ
อืม ระวังมันมีเห็ดน้อยๆจ้ะ
เต็มเลยเนาะกำลังจะขึ้นเนาะ อืม
ระวัง
น้องก็บอกระวังอย่าอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
มันเดินข้ามอันเล็ก
เอออันนี้น้อยไป
จากมันเล็ก
ป๊าดดอกนี่แม่ เพอเวอร์อยู่
อืมใต้ต้นไม้
โอ้ย เจอกันที่ใต้ต้นไม้ เจอกันที่ใต้ต้นมะยม
ดอกเล็กเก็บไว้
น่ารักไหมล่ะน้องดาเก็บแต่ดอกใหญ่ๆดอกเล็กเก็บไว้ให้คนอื่นเนาะ
เนาะ อืม
ให้คนเขามาทีหลังอะหนู
จ้ะ
ว่าไหมแค่นี้เราก็ได้ไปปลดแล้ว น้องเก็บเห็ดน่าชื่นชมมากเลยทุกคนจ๋า ดอกเล็กไม่เอาเอาแต่ดอกใหญ่ไว้ให้คนอื่นเขามั่ง สาสาสิกินผู้เดียวเนาะ
อืม
ว่าไหมจริงๆด้วยแหละ โอ้ยเพอเวอร์อยู่ เบินเบินอยู่เนาะ
น่ะ น่ะเล็ก
อืม
มันเล็ก
มันยังน้อย ให้เขาโตเอาไว้ให้เขาโต
โดนแดดไงมันเลยจางๆนะ
อย่า ถามว่าน้องเอาไปไหมน้องมาเก็บช่วยด้วยจ้ะพามาเก็บบอกว่าหนูเอาไปปนบอเพิ่นว่า
นะ
เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นสิมาเก็บเอง ก็เอาไว้ให้น้องมาเก็บนี่แหละที่เหลือ
อืม อืม
โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง ทำไมมันน่าจกอย่างนี้
อืม
ขอจกหน่อยวะติ
อืม
โอ้ยสวยๆค่ะสวย เขาก็มีเขียดด้วยนะคะดูสิเขามาเก็บเห็ดเป็นเพื่อนเนี่ย ถ้าบ่ได้เห็ดข่อยก็สิจับเขียดนี่แหละมันหลายโพดเขียด ก็ได้ เขาชอบแอบเนาะเห็ดนี้
อยู่ใน
ขอจกหน่อยขอจกหน่อย
แล้วก็มีข้างหลังพี่นี่
โอ้โนโนโน
นะ
เกือบเหยียบ เก็บเป็นเก็บเห็ดที่มันมากวันเนี้ย เนาะ
อ๋อมีดิน
นี่ดิน
มีดิน
เขาเก็บสะอาดมากเลย ใจเย็นด้วย มันก็ไม่ได้เยอะเหมือนป่าที่เขาลงคลิปกันหลายๆคลิปแต่ถามว่ามันมันไหมมันเนาะ
จ้า
มันไม่ได้เงินเท่าทำงานนะแต่มันมีความสุข มีความเพลิดเพลิน อย่างเกาะคิกลี่ยี่สิบห้าโคนเองเดี๋ยวพี่ซื้อมาฝาก
เนาะ เนาะ
เออน่ารัก
ค่ะ จ้ะน่ารัก
อืมซื้อใส่ผักด้วยหนูซื้อเอาไว้ใส่ผักมันตะเลาะอยู่
แต่ว่า จ้ะ จ้ะ มันต้อง ต้องคนนี้
โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง วันนี้ได้เห็ดไปกินแล้วค่ะ ได้ทั้งคลิปได้ทั้งเห็ดไปกินน้องน่ารักมาก
อืม
เจ๊ เนี่ยดูสิกำลังจะเกิดทุกคนจ๋าเนี่ย เปาะแต่แปะ เอาตอแอแตะ เปิ้นเปิ้น
แต่ต้นมันงามอยู่นะพุซี่ต้นมันงาม
เอาไปโหลดจ้ะ เอ้ยอวบมากเลยขามัน ถ้าเป็นคนก็ ฟาดคอหักขาใหญ่
ดูนะ
หลบไปขาใหญ่มาโอ้ <laughs> พี่มือหนักพี่เก็บเห็ดอันนี้ไม่ได้หรอกมุ่นบุยปุ้ย
ตั้งใจเย็นๆ
ย่า
นะ อันนี้แตกเสียเลย
เออเห็นไหม
นะ ค่อยๆดอกเสียเลย
<laughs> โอ้ยขอโทษขอโทษ โอ้ยหลายอยู่เด้อเนี่ยมองเนี่ย
จ้ะ
เนี่ยเนี่ย หนูบางดูกำลังจะเกิด
จ้ะ
เสือมันหลายหลายบางดูหนู
จ้ะ
อุ้ย
ถ้ามันน้อยก็เก็บไว้มันใหญ่ก่อนค่อยเก็บ
มุนอุยปุยอีกแล้วอ่ะขามันดีอยู่
จ้ะ
ขาเขาแข็งแรงแต่ว่าอย่าเอาเขาเลย
งามอยู่
งามอยู่งามคือคนเก็บ
กับเท่านิ้วก้อยอยู่
โอ้ ปาดอองตองอยู่อองตองสีหน้านวลนี่แหละเขาเอิ่น โอ้เขาซ่อนตัว
เดินนิดเดียวเองออกมาแล้ว มันเล็กไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อันนี้ปล่อยไว้เถอะเล็กนิดเดียว
อืมอย่าเอาเขาเลยใช่ เอาไว้คนอื่นมั่ง เนาะ กินแต่ผู้เดียวหลายวะติ เนี่ยเขาเรียกคนเก็บเห็ดเป็น เพราะว่า หนูอันนี้ดอกนี้บาน สะพรั่งจน แก่
ไหน
เนี่ย
อ๋อเก็บได้เก็บได้ไม่แก่กินได้กินได้
ใช่ไหม
กินได้
อืม
อ่าบาง
หนูมือเบา ถ้าพี่มาก็มุ่นอุยปุยแหละเนาะ โอ้ยดอกนี้สวยมาก โอ้ย อืม หนูพลิกพลิกดอกมันสิ พี่จะเอาไปใกล้ๆตะกร้า
อืม
พลิกดอกให้มันหงาย โอ้ย โอ้
แต่ดอกงามหลายดอกอยู่
อย่า
ดูเอา มาเดินดูเอาป่านี้นะ
พี่แบมก็ได้เห็ดเป็นที่พอใจแล้วเด้อจ้า พี่แบมก็จะกลับแล้วพูนเอารถไปจอดไว้พุ่น
มาแป๊บเดียว
ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณน้องดาด้วยที่พาพี่มาแบมมาเก็บเห็ดมา ได้ทั้งคลิปได้ทั้งเห็ดนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ก็บอก
ครึ่งชั่วโมงอะติ
อย่า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ